สวัสดีครับ นี่นะครับ สวนนี้ใช้ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ปลูกได้2 อาทิตย์เนาะ แล้วก็มาใส่ปุ๋ย นี่มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ นี่คือพริกที่ใช้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ต้นยังไม่ได้เก็บเลย ลูกยังออกไม่เยอะเลย
ใส่มะม่วง
<laughs> โตสูงจะท่วมหัวนี่ โอ้
มะม่วงก็ใส่ได้
ดู เดี๋ยวให้ดูมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้ได้ใส่ปุ๋ยได้ไหมหรือว่าฉีดอย่างเดียว
ใส่ด้วยฉีดด้วย
โอ้ นี่นะครับ เบิงครับ โอ้เฮ้ แล้วติดดีด้วยนะครับนี่ ดูมะม่วง ดูมะม่วง เต็มต้นเลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ กิ่งทองใบหยก ปลอดภัยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ แก้ปัญหาโรคใบเหลืองของพืชได้ดีนะครับ พืชไม่กินปุ๋ยนี่ เอาไปใส่เลยครับ อ่ะ นี่ครับ ให้ดูนะครับ ดูอู้สวยมากนะครับ โอเคครับผม